มันจะต้องมีข่าวเกี่ยวกับตัวคุณ ว่าคุณจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตของโค้ชทีมชาติเวียดนาม เรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงไหมโก้คุณพร้อมไหมที่เป็นโค้ชทีมชาติเวียดนาม
ถ้าบอสดึกเป็นคนแนะนำโค้ชปาร์คให้กับสมาคมฟุตบอลเวียดนาม แล้วซิโก้อยู่ข้างบอสดึกมันก็เป็นไปได้ไหมถ้าในมุมมองของคนที่เป็นนักข่าว
ครับ นักฟุตบอลเลือกโค้ชไม่ใช่โค้ชเลือกนักฟุตบอลที่นั่น
แต่ผมมองว่าวันนี้เนี่ยเขาไม่ได้มองแค่อาเซียนไงเขามองไประดับที่จะไปบอลโลกแล้วไง
ในฐานะที่คุณเป็นโค้ชที่เคยพาทีมไทยไปถึงรอบ
ครับ
12 ทีมสุดท้ายเอเชียคุณมองว่าวันนี้เกาหลี
ครับ
ญี่ปุ่นนะครับเอา 2 ทีมนี้ก่อนนะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งพวกอิหร่านออสเตรเลียซาอุดิอาระเบียซึ่งก็เจอคุณมาเหมือนกัน
นะ ครับ ครับ
พวกเขาต่างกับไทยขนาดไหนครับมันจะห่าง3ก้าวอย่างนี้ไหม หรือมันจะห่างกี่ก้าวมันมีวลีอันหนึ่งที่บอกว่าเราควรก้าวข้ามอาเซียนได้ละเมื่อคุณเคยเป็นโค้ชที่พาทีมคว้าแชมป์อาเซียนเป็นผู้เล่นที่พาทีมคว้าแชมป์อาเซียนมาเยอะแยะมากมายจนถึงจุดนี้คุณมองอย่างไรกับประโยคที่บอกว่าเราต้องก้าวข้ามอาเซียน
เจอญี่ปุ่นก็แพ้เจอเกาหลีก็แพ้แต่เราไม่มา analysis ว่าเฮ้ยเราแพ้เพราะอะไรแต่วันนี้ผมคิดว่าเราคงมีคำตอบแล้วว่าเราแพ้เพราะอะไรฉะนั้นแฟนบอลรู้สึกยังไงเนี่ย เราเป็นอดีตนักเตะทีมชาติ
คุณก็รู้สึกแบบนั้น
โอ้โห แล้วผมจะกล้าพูดจะตอบยังไงล่ะ
แอคใส่แฟนบอลไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
นี่คือซิโก้
ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่ากว่าเขาจะมาคนคิดว่าบอลเราไม่ได้แชมป์อ่ะจะไป act เขาทำไมล่ะถ้าได้แชมป์เนี่ยพอที่จะ act ได้นะแต่นี่ไม่ได้แชมป์ยังจะไป act อีกไม่ได้
เรายังมีความหวังจะได้ไปบอลโลกไหม
ขอความอนุเคราะห์จากประธานฟีฟ่าเดี๋ยวให้ไปเก็บตัวที่5สโมสรใหญ่บาเยิร์นมิวนิกแฟรงก์เฟิร์ตดอร์ทมุนด์
เพราะฉะนั้นความหวังความฝันของคนไทย
ครับ
ที่อยากจะเห็นคุณพาทีมไทยไปบอลโลกมันคงจะไม่อยู่ในสถานะโค้ชทีมชาติไทยแล้วมั้งหรือมันจะต้องเป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย คุณสัญญาใช่ไหมฮะว่าคุณจะกลับมาพาทีมชาติไทยไปบอลโลก